ว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
แต่ว่าถ้าแต่ว่าถ้าร้องง่ายๆตอนนี้หนู
พูดดังๆหน่อย
แต่ว่าถ้าร้องง่ายๆตอนนี้หนูขอหนูขอเป็น Time Zone ดีกว่า
ไหนลองดูดิ เอ้ยหนูร้องเพลงทำโทนเป็นด้วยเหรอเฮียงร้องไม่เป็นเลยนะ อ่ะโอเค
ซื้อตั๋วเครื่องบินเที่ยวสุดท้าย แล้วบินขึ้นไป หากไปอยู่บนฟ้าให้ไกลแสนไกล ถ้าไม่ต้องเจอเธอ คงดีใช่ไหม ตื่นมาพรุ่งนี้เหลือแต่ฉัน คงไม่เป็นไรแค่นี้
ทำไมหยุดแค่เนี้ยเอาจบให้ท่อนไอ้จบท่อนฮุกจบท่อน verse การได้พบได้เจอผู้คนใหม่ๆ อ่ะโอเคโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ เอ้ยร้องเพลงเป็นนี่ มีเพลงอื่นอีกไหม
เป็นว่างนิดนึง
มีเพลงอื่นอีกไหม
เพราะว่าช่วงนี้หนูก็ไม่ค่อยได้ฟังแล้ว
อ๋อทำไมไม่ฟังแล้วว่าทำไมไม่ฟัง Three Man Down แล้ววะ
แต่ว่า แต่ว่า
อืมทำไมไม่ฟังแล้วอ่ะ
แต่ว่า แต่ว่าถ้าไปเจอเพื่อนๆส่วนใหญ่หนูก็อยากให้เพื่อนๆฟังเหมือนกัน
อ๋อ ก็พยายามให้เพื่อนๆฟัง Three Man Down
ใช่เพราะว่าเฮียจะได้มีแฟนคลับเยอะ
เอ้ยโหขอบคุณครับจริงๆขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะพี่เกดส่งดาวเป็นรางวัลให้น้องจีนจีนร้องเพลงเพราะมากค่ะกับมือดิขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ
อืมเอ่อขายเก่งมากหนูเอาไปให้เพื่อนๆดูใช่ไหมคนจะได้รู้จักเฮียใช่ไหม
หนูเอาไปให้เพื่อนๆใช่
เพื่อนๆจะได้รู้จักเฮียแล้วก็แบบว่ารักเฮียกิจด้วยใช่ไหม
หนู ถ้า ถ้าเป็น แต่ว่าถ้าหนูอยากให้ ถ้าให้เพื่อนๆเห็นนะเฮียง่ายมากที่สุดน่าจะเป็นเพลงเดาไม่เก่ง
เราไม่เก่งเหรอ
ใช่เพราะว่าฉากที่เฮียเฮียงงกันมันก็ช้าๆไง
อ๋อเฮียแบบเฮ้อเฮ้อเฮ้องงๆอย่างเงี้ย
เนี่ยใช่
ช้าๆฮะ
ใช่มันช้าๆเพื่อนๆเห็น
อ่ะมานั่งไมค์คอนเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ผมอ่านคอมเมนต์
นั่งได้ ผมชอบนั่งผมสบายละ
ใช่อ่ะ
อยากกินเป๊ปซี่อะแต่แปรงฟันแล้ว
อืมหืมเสียงเปิด <laughs> เสียงเปิดอุ้ยจินจีร้องเพลงเก่งมากเลยค่ะมีแต่คนชมหนูอืมเอ่อนี่สินะเขาเรียกว่าโตมากับเพลง Three Man Down หนูโตมากับเพลง Three Man Down ป่ะตอนเด็กๆหนูจำได้ว่าครั้งแรกที่หนูไปดูคอนเสิร์ต Three Man Down นี่คือหนูไปดูที่ไหน
ถ้าถ้าจำได้ดีๆนะ แล้วก็ตอนนี้ดูอยู่ก็น่าจะเป็นตอนตอนที่หนู ตอนที่เขาอ่ะมาถ่ายหนูแล้วแล้วหนูก็ปิดหน้าตอนหลังอ่ะ
ตอนไหนอะ
ตอน
อ๋อตอนเพลงเอ่อไอ้นี่ป่ะของพี่เบิร์ดป่ะ
ใช่ ใช่
ฉันเหมือนคนโชคร้ายคนไม่มีแฟนป่ะ
ใช่
อ๋อนั้นหนูไปดูคอนเสิร์ตเฮีย
ใช่
อ๋อ อืมอืมอืมจำได้จำได้ เอ่อ แปรงฟันแล้วแต่เมื่อหนูกินแต่เมื่อกี้หนูกินไอติมเขาบอกว่าหนูแปรงฟันไม่กินเป๊ปซี่แต่หนูกินไอติม
ว่าแล้วหนูจำไม่ได้
ต้องแปรงฟันใหม่ไหมเดี๋ยวไปแปรงฟันใหม่ก็ได้ งั้น
อ๋อเขาบอกเป๊ปซี่เข้า
เป๊ปซี่เข้าเข้าตลอดเข้าทุกอย่างเข้าหมด ขอให้เข้าเถอะ อืม เป๊ปซี่เข้าเหรอเฮีย คนไม่มีแฟนรักอ่ะนี่ไงแล้วผมก็โดนว่าว่าเป็นคนให้น้องกินน้ำอัดลม
ผมไม่โดนผมไม่เกี่ยว
อ่ะผมไม่ได้จับเลยนะผมไม่ได้จับเป๊ปซี่เลยนะ
อ่ะแต่กินอีกอึกมา
นี่ทำไมทุกคนต้องมาดูจีนจีนกินเป๊ปซี่เนี่ย ส่งดาวให้จีนร้องเพลงเพราะมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อีกสักเพลงไหมอีกสักเพลงไหมนี่เราไลฟ์มาสี่สิบแปดนาทีแล้วนะผมเนี่ยเฮียยืนก้มโค้งแบบเนี้ยสี่สิบแปดนาทีแล้วนะเฮียเก่งไหม
ปวดคอแทนเลย
เฮียมานั่งก็ได้ให้หนูยืนก็ได้
ไม่เป็นไรหนูนั่งไปแหละวันนี้เป็นวันของหนูเพราะว่าหนูไม่ได้มาไลฟ์บ่อยเฮียไลฟ์ทุกวัน
สไปซ์ไหม
อืม เฮียไลฟ์ทุกวันจริงเนี่ยเฮียฟอนต์ต้องนั่งจริงๆต้องนั่งเพราะว่าตอนเนี้ยคนดูพันสองร้อยคนไม่ลด ไม่ลดเลย
ไม่ลด ตอนนี้สูงแค่นี้ไม่มีใครลดต่ำแค่นี้
อ่าแล้วจริงๆอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
เออแล้วคนดูอยู่ตรงไหน
คนดูอยู่ตรงนี้
อ่าแล้วจริงๆอยากทำอะไร
อะไรนะ เมื่อกี้หนูฟังฉี่อยู่
จินจินจีนน่ารักจังเลยค่ะขอบคุณอย่างงี้ สี่สิบแปดนาทีแต่คนดูไม่ลดเลยอืม เฮียไลฟ์
ตอนแรกเห็นบอกเขาห้าหกนาทีใช่ป่ะแป๊บหนึ่งไลฟ์แป๊บหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ไลฟ์แป๊บนึงผมเอ้ย
สี่ห้านาที
ตอนก่อนขึ้นไลฟ์อ่ะเดี๋ยวเรามาไลฟ์สักประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีแล้วเราก็ลงตอนนี้สี่สิบแปดนาทีสี่สิบเก้านาทีแล้ว
ไม่ได้ลง
อีก